พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่ของเรามาจากฟาร์มไหนครับพี่
เพชรบุรีครับก้าวมรกตฟาร์มครับ
เก้ามรกตฟาร์ม
ครับผม
ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อำเภอท่ายางครับจังหวัดเพชรบุรีครับหมู่บ้านแม่ประจันครับ
หมู่บ้านแม่ประจัน
ใช่ครับ
อำเภอ
ท่ายางครับ
ท่ายาง
ครับ
จังหวัดเพชรบุรีเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้เราพาแต่ควายของเราชื่ออะไรครับพี่
โก้เมืองเพชรครับหรือชื่อเต็มเขาก็คือเพชรพยากาสร
โก้ โก้เมืองเพชร
คือ ใช่ครับ
หรือว่าชื่อเต็มก็คือ
เพชรพยากาสรครับ
เพชรพยากาสร
ครับ
เขาเป็นทายาทเป็นลูกของใครครับ
เป็นลูกของพ่อพันล้านครับ พ่อพันล้านก็เป็นลูกของเงินอุทัยกับแม่เหลืองนะครับ
โอ้
แม่เหลืองก็คือเป็นแม่ของดาวซีพีแม่ของไผ่ทองแล้วก็แม่ของพ่อพันล้านนะครับอันนี้คือฝั่งพ่อ
อ๋อ ครับผม
ส่วนฝั่งแม่ก็คือตาเนี่ยคือเจ้าทองสุข
ตาคือทองสุก
ใช่ครับ ยายคือพี่สาวแท้ๆของพ่อพายแก้ว
อืม
เป็นเผือกสายสิบะส่วนแม่ก็คือแม่ดอนอยู่กับเจ๊หนึ่งบางปู เป็นเผือกยักษ์
แม่เขา
ใช่ครับ
อยู่กับควายนาคาเฟ่
ถูกต้องครับ
เจ๊หนึ่งบางปูเนาะ
ใช่ครับ
โอ้พี่อายุเขาเท่าไหร่ครับ
3 ปี 6 เดือนครับตอนนี้
3 ปี 6 เดือน
ใช่ครับ
ความสูงเท่าไหร่พี่
ถ้าวัดพื้นปูนตอนนี้171ครับ
171
ครับ
โหใหญ่มากนะครับใหญ่มากครับ
ครับฟันเพิ่งขึ้นนะครับฟันที่สองเพิ่งขึ้น
อันนี้ฟัน
นี่ครับยังเลี้ยงไม่ตรงเลยนะครับ
เป็น ฟันคู่สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คู่สอง3 ปีเท่าไหร่นะพี่
3 ปี 6 เดือนครับ
3 ปีกับ 6 เดือน โหหน้าหล่อมากเนาะ หน้าหล่อเขาใหญ่มากครับดูครับโคนเขาใหญ่มาก นะครับ ดู นะครับ อกมะพร้าวดูแข้งดูขาครับใหญ่มากครับขาใหญ่มาก
ครับโตด้วยพันธุกรรมครับ
อันนี้คือพันธุกรรมเลยใช่ไหม
เลี้ยงธรรมชาติเลยใช่ครับ เลี้ยงปล่อยผสมแม่ควายแล้วก็ หญ้าฟางน้ำแดด
โอ
ครับแค่นี้
้ เดี๋ยวผมขอดูข้างๆแล้วก็ด้านหลังนะพี่
ครับ ครับ
พี่วันนี้เรามาประกวดไหม
ไม่ได้ลงประกวดครับพอดี มีเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยครับเอา น้ำยา ฆ่าเห็บหมัดครับ
อ๋อ
ลาดหลังตอนออกมา
อืม
เลยก็มีอาการแพ้ครับ
อ๋อเขาแพ้
แล้วก็ใช่ครับไม่กินอะไรเลย2-3 วันผมมาถึง2-3 วันละ ครับแล้วก็
อ๋อ
เพิ่งมากินวันนี้เลยก็โชว์ตัวขายน้ำเชื้ออย่างเดียวครับ
โอเควันนี้คือเรามาโชว์เนาะเพราะว่าก็อาจจะ
ใช่ครับ ครับ
ควายเรามันยังไม่พร้อมเท่าไหร่
ใช่ครับจังหวะตอนที่ ก่อนออกมาเนี่ยมีเกษตรกรครับมาผสมแบบไปกลับ
อืม
แล้วผมไปเจอเห็บหมัด เลยทำการลาด
ครับ
ก่อนที่จะมานี่
อืม
เลยแพ้ครับเพิ่งเคยใช้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับพี่แล้วทีนี้ถ้าหากว่า
ครับ
พี่น้องเกษตรกรอยากจะผสมเนี่ยเราเปิดไหมครับ
ตอนนี้ถ้าผสมเนี่ยผมรับผสมแบบไปกลับอย่างเดียวนะครับ
ไปกลับเนาะ
ใช่ครับ
ไปกลับในราคาเท่าไหร่พี่
30,000 บาทครับ
30,000 บาท
ใช่ครับ
ไปกลับ
ใช่ครับ
30,000 บาท
ครับ
รับประกันกี่ครั้งครับ
ให้2 ครั้งครับ
สองครั้ง
ครับ
แล้วน้ำเชื้อครับ
น้ำเชื้อตอนนี้ หลอดละ 1,000 นะครับ
หลอดละ 1,000บาท
หลอดละ 1,000 บาทถ้าซื้อเป็นชุด10 ซื้อ10แถม2ครับ เป็นทั้งหมด12หลอด
ถ้าเป็นชุดซื้อ10แถม2ในราคาชุดละ
ใช่ครับ 10,000 บาทครับ
10,000 บาท
ใช่ครับ
จะได้12หลอดเนาะ
ใช่ครับ
โหสูงใหญ่มากครับ
ครับ
ก็ได้เห็นแต่ใน Facebook ครับติดตามเป็น FC อยู่โก้เมืองเพชรเพิ่งมาเห็นตัวจริงวันนี้
ครับ ครับ ครับวันนี้ก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นตัวจริงนะครับวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ
ใหญ่มากเนาะพี่เนาะ
ครับ
เขามีผลงานนะพี่
มีแล้วครับ ลูก3ตัวแรกนะครับขายไปในราคา ล้านเศษๆทุกตัวครับ3ตัวแรก นะครับ
ล้านเศษ
ใช่ครับ
ตัวผู้ตัวเมียพี่
เป็นตัวเมีย2ตัวครับตัวผู้1ตัวครับ แต่มีการส่งมอบเดือนหน้าเนี่ยครับจากคอกพี่วิทย์ พี่กุ้งลาดยาวนะครับ
อ๋อ
ครับ ลูก3ตัวแรกครับที่คลอดมาตัวละล้านอัพทั้งหมดครับตอนนี้
ตัวละล้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ถ้าติดทองไปแล้วคือไม่ผิดหวังนะพี่นะ
ก็ใช่ครับ ไม่ผิดหวังครับ
<laughs> ใหญ่จริงๆครับเป็นควายเผือกที่ ถือว่าน่าจะใหญ่ระดับต้นๆของประเทศเลยนะ
ครับอันนี้ก็เป็นที่ให้พี่น้องเกษตรกรตัดสินครับ
แข้งขาคือใหญ่มาก ตอนนี้เราไม่มีโครงการเนาะ มีไหมครับ
ต <coughs> อนนี้มีโครงการครับตอนนี้ก็จะ รับแค่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่เคยรับกันอยู่แล้วก็ คือตอนนี้เขาฟันสองละ <coughs> ผมก็เลยอยาก จะเห็นเขาเต็มร่างก็คือมีการหยุด ผสมด้วยอะไรด้วยอะไรพวกนี้ครับ
อ๋ออยากจะให้เขาแบบ สมบูรณ์เต็มที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับโก้เมืองเพชร เป็น ควายเผือกครับที่แบบใหญ่มากครับพี่น้องเป็นลูกของพันล้านเนาะพ่อเนี่ย
เป็นลูกของพ่อพันล้านครับ
พ่อคือพันล้านครับ พ่อพันล้าน แม่เขาชื่ออะไรนะพี่
แม่ดอนครับ
ชื่อแม่ดอน
แม่ดอนเนี่ย เจ๊หนึ่งบางปูได้ซื้อไปกับพี่วิทย์พี่กุ้งเนี่ยครับก่อนที่ผมจะซื้อเจ้าโก้มาอีกในราคา2 ล้านณตอนนั้น
แม่เขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใหญ่ไหมครับพี่
ใหญ่ครับ ถ้าในยุคนั้นก็เป็นแม่เผือก เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เป็นสองรองใครนะครับในความใหญ่ณปัจจุบันนั้นนะเป็นแม่เผือกยักษ์
ตอนนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีการพัฒนากันขึ้นมาแล้วครับก็มี
ก็มีหลายๆตัวเนาะ
เท่าเทียมใช่ครับใช่ครับ
ครับผม โอเคแล้วทีนี้ช่องทางการติดต่อพี่
ติดต่อผมก็จะมีทางเฟซส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ก็ชื่อดำรงศักดิ์9นะครับแล้วก็ DAMRONGSAK
ครับผม
แล้วก็ KAO นะครับ ส่วนเบอร์ก็090ครับ9989ครับ563ครับ
090
9989
9989
563ครับ
563
ครับผม
พี่อะไรครับ
ชื่อก้าวครับ
พี่ก้าวเนาะ
ครับจำให้แม่นนะครับเจ้าของชื่อก้าวควายชื่อโก้นะครับ
อ๋อควายตัวนี้
อันนี้ผมแซวเล่น
ชื่อโก้ <laughs> ควายชื่อเจ้าโก้เมืองเพชรเนาะ
<laughs> ครับ ใช่ครับเจ้าโก้เมืองเพชร
ส่วนว่าเจ้าของคือพี่ก้าว
ครับ
นะครับโอเควันนี้ก็คือได้มาชมเจ้าโก้ตัวเป็น
ครับผมยินดีครับ
กับเจ้าของก็คือพี่ก้าวขอบคุณมากๆนะครับพี่นะขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ